คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีเนื้อหาที่รุนแรง หยาบคาย ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง อายุไม่ถึง สิบแปด ห้ามดู แต่ถ้าจะดู ไปเรียกพ่อแม่มาดูด้วย โอเค แตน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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mew PTS นะฮะ และวันนี้เรามาอยู่ในจุดพักใจ เราจะมานั่งดูคนด่ากัน ใช่ครับ คนด่ากัน ไปดูกันเลยดีกว่า let's go
เชี่ยจระเข้เดินได้
เชี่ยแพนด้าเดินได้
เชี่ยมันมันไม่แปลกหรอกแพนด้าเดินได้อยู่แล้ว
เอ้าไม่เคยเห็นน่ะ ปกติอยู่ใต้น้ำ
นี่ขายยาทางน้ำปะเนี่ย
เฮ้ย นี่มันคอโคไดโรซิติก
อุ้ยเมื่อกี้มึงลงน้ำไปตูดจระเข้ขาวจัดเลย
หมูแดง คนถ้ารอดูแกอยู่หมูแดง
โอ้มึงอะ
โอ้ยอุ้ยกระเดือดเกินเลยเขาก็คุยดีๆนะ
เขาบอกเราเป็นหมูเด้งอะเราไม่ใช่หมูเด้งนะเว้ย ชื่อเป็นเทนที่นี่เบียวจัดอะที่เบียวทั้งอุโคลุนเบียวทั้งเป็นเทนนี่
เบียวตรงไหนอะพี่ เนี่ยสาบานนี่จระเข้ทำไมพุงแม่งย้อยจังวะ
กินอิ่มไง กินคนอย่างแกอิ่มไงดูดูถึงจะอ้วนแต่ก็พริ้วนะฮะคือ
โอ้ย
ชื่อชื่อ
ชอบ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 
นั่นจระเข้ปะน่ะ โอ้
ตกได้ตัวใหญ่ดีนี่หว่า
จระเข้อ้วนมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้บูดิจี้นะเนี่ยแจ้งความนะ
ไม่อันนี้เขาเรียกเรียกว่าชม
ไม่ไม่
อันอัน
แจ้งความกับอันนี้แน่ชาละวันแน่โดนแน่
ชาละวันคุณโซน
เนี่ยตกขึ้นมาไม่พอบูบี้กูอีก ถึงจะอ้วนแต่ก็เอวพริ้วอะเจอเจอ เจอ เจอเจอ เป็นไงเป็นไงสู้ป่ะ สู้ได้ป่ะ แบบเฮ้ยดูดิเฮ้ย
หนัก
พริ้วจัดอ่ะ เฮ้ยมากำไรมากำไรอ่ะตามด้วยพี่พี่เราผมด้วยขาผมสั้น
ขวยไอ้เหี้ยมีรูข้างหน้าเหี้ยแม่งจะไปโดนเขาเด้าตูดไอ้เหี้ยเนี่ย
เหี้ยยังเออ
เหี้ยมีขวยที่จะเอาจิ้มจิ้มหี ไอ้เหี้ยเธออีดอกมีขวยไม่เสือกอยากโดนเขาจิ้มตูดไอ้
อุ้ยเขามีประชุมอะไรกัน
สังคมให้อภัยพี่ด้วยเหรอขออีก
เข้ามาดิวะ
ไหนนามีสิงโตส่งมาแล้วส่งมาด่ากูแล้ว
เอ้าไม่อยากเจอแล้วหรอเลียวค่ะ
อะไรค่ะอยากเรียนไม่ดิวะหนีไปไหนวะ
เฮ้ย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 กูเป็นใครกูเป็นใครกูเป็นจระเข้ ที่วิ่งตามฝูงชน
มึงมึงมันลืมไงไอ้โง่ไอ้เหี้ย
โอ้ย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 ตามไปทันแล้วพี่ผมกำลังตามโซเชียลอยู่ผมกำลังตามโซเชียลอยู่
หัวสมองโล่งไงอีควายสมองมึงมันลูกไงอีโง่ อีควายสมองมึงสีแดงไงอีโง่เจาะก็ไม่มีเหี้ยอะไรอยู่ในนั้น
เฮ้ยคนไทยกันแล้วพี่ใครจะร้องเพลงชาติไทยกัน
อย่าเล่นบทเดี่ยวค่ะอย่าเล่นบท
อย่าอย่าเล่นอย่าเล่นหมดเดือดดิ
ไม่ด่าเขาทำไมพี่เขาจะ
เสลออีควายทั้งทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอีโง่ไม่รู้มึงมันก็ไม่ต้องเสลอค่ะอีเหี้ยถ้าการที่กูทำเสียวันนี้แล้วทำให้แม่มึงอกหักก็ขอโทษด้วยนะคะอีควายแต่กูไม่ผิดค่ะอีโง่
มันด่าพี่แทนหน่อยดิพี่
อ๋อ
อีควายถ้า
สู้สู้เขาน้องชายสู้เขาอย่าไปยอมดิสู้เขาดิเป็นกำลังใจให้เนี่ย
ตอบแชทอยู่
โอเคโอเคโอเค
แต่อีควายเล่นเป็นบทเหยื่อมันก็แค่นั้นแหละอีเหี้ย
เว้ยน้องชายผลมันก็รู้ว่าน้องชนะขาด
แต่อีควายมึงมันก็ได้แค่นั้นแหละอีโง่อีบ้านนอกอีชนบทอีเหี้ยอีชนเผ่าอีหน้าหีอีสันดานอีควายการศึกษาปอสีเหี้ย
โอ้โหเช็ดหน้ากูที โอ้ยไปดีกว่าไอ้เหี้ย ขนลุกเลยขนลุกสู้เลย โอ้ยนี่แหละสิ่งที่กูตามหาโอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย อย่าบอกว่าเปลี่ยนเซิร์ฟมากูยังเจอทัวร์อีกอะ ทัวร์แถวนี้มันเยอะว่ะ
บอกกูกระเทยผิดเพศหมออีสัตว์เหมือนมึงเป็นกระเทยแล้วมึงมีเหี้ยบ้านนอกอีตน
เอ้าก็ฉันจะเป็นอย่างนี้ก็เรื่องของฉันอีกครั้ง
ไม่ได้คุยกับมึงค่ะเสือก
เสื้อเก่าอีเหี้ยหุ่นรองเสื้อหมดอายุเนาะอีดอกแต่งตัวเป็นหุ่นรองเสื้อหมดอายุอะ
สภาพทรงนี้ขอทานอีดอกใต้ตีน
เชียคืนนี้ต้องทัวร์เยอะจัดคืนนี้ต้องทัวร์เยอะจัดขึ้นด้วยพี่ขึ้นด้วย
เดนใช่เหรอไอ้สัตว์เนี่ยแม่มึงเหรอไอ้เหี้ยลูกกะหรี่สัตว์ไอ้เหี้ยพ่อแม่มึงตายไอ้สัตว์ไม่ไม่เหลือไอ้เหี้ยกูแดกคนอะไรหน้าแล้วไม่ใช่คุยเลยใส่เหี้ย
เมียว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 เฮ้ยตามไม่ทันไม่ทัน
เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเซ็ง
เบื่อแม่มึงควายเบื่อเบื่อแม่มึงไอ้เหี้ยมีลูกเหี้ยเหี้ยแบบนี้ไอ้สัตว์ลูก
เสียลมเหลือเกิน
เบื่อแม่ ควายเบื่อลูกมึงไอ้สัตว์เหี้ย
เธอตามด่าฉันเพื่ออะไรนะคะ
ด่าแม่ไงโหอีดอกอีเหี้ยมึงอีดอกถ้ากูเป็นอีดอกมึงก็เป็นอีดอกไม้จันทร์อีดอกอีเหี้ย
เฮ้ยพี่จัดต่อพี่จัดต่อพี่จัดต่อผมรอฟังผมรอฟัง
อะไรคะ
จัดต่อเลยจัดต่อเลยผมรอฟังผมรอฟัง
เน็ตกากเหลือเกินโอ๊ย
ไม่คือฉันคือฉันไม่อย่างนี้อยู่แล้วค่ะไม่ปัญหานะคะ
อุ้มกูอุ้มกู
ไม่อีดอก
โอ้ยอีดอกดีตายอยู่กับเพื่อน
โหเหมือนมึงดีตายเลยไอ้เหี้ยกูด่าคนอยู่ดีๆมาด่ากูไปเหี้ยสไลด์หน้ามาแล้วบอกไอ้สัตว์
ได้อีดอก
คุยอะไรเหี้ยคุยอะไรต่อยไปสัตว์
โอ้ยอีควายน้ำลายกันได้หมดแล้ว
กูชอบกูชอบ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 เขาเซ็นจัดเลย
กูชอบไอ้แก้วเนี่ย กูชอบเลยกูกูชอบมากเลยอ่ะ
กูชอบเหมือนกันปรับไมค์หน่อยก็ดีไม่สะใจว่ะไมค์อะ
ไม่ไม่กูกากนะ
เอาเชี่ยเอ้ยจบละมันปรับเสียงขึ้นอีกได้ปะ แบบอยากได้แบบระดับเดียวกับมันละน่าจะมันน่าดูอ่ะ
บูทอ่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้
ฮัลโหล
เอ้ยเดี๋ยวละ
นี่มันดีขึ้นปะ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อีดอกมากูพร้อมแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเป็นหนึ่งกูหนึ่งกูแดกน้ำก่อนนี่ยัง
อีมิลิน
กูพร้อมแล้ว
อีมิลินอีมิลินมึงเข้าไปโดนแน่พูดตรงเดินเข้าไปดิมึงโดนแน่
จัดเลย
โอ้ยมีแต่กระเทยบ้านนอกอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่แต่ไกลเลยอีสัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อสิอีสัตว์
แม่
อุ้ยไม่มาแต่ไกลเลยอีสัตว์
แม่มึงดีได้เลยอีดอก
มึงอะดีตายโหงหน้าหนังหีลูกกะหรี่ลูกแมงมอส
เสียงอ้วนเลยนึกว่า
อุ้ยอีดอกอวตารยังเบียวอยู่เลยอีสัตว์
หายเยอะทำ
อวตารกูดูของมึงแน่นอนนะคะดูมึงแต่งตัวอะไรนึกว่าซอจีนอีดอกแต่งตัวเหี้ยไม่ดูเรื่อง
เอาก็รู้
อุ้ยสวยกว่าแม่มึง
ควายหน้าหนังหีลูกกะหรี่
โอ้ยอีพวกเด็กเสียงไม่แตกอีพวกกระเทยมอต้นตามฉันนะ
ควายด่าเหี้ยกูเสียงเหี้ยเป็นกระเทยกับพวกดอกแม่งหน้าหนังหีควาย
รถทัวร์รอผมด้วยครับรถทัวร์รอผมด้วยขึ้นรถด้วย
พูดจาพูดไปพูดมาพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง
กะหรี่กะหรี่กะหรี่หน้าด้านหน้าด้านหน้าพ่อแม่แมวคิดเอาจะปากแตกแต่เด็ก
อีดอกอีตอนนี้เหี้ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้วัดที่มันเนาะ
เปลือกพวกนี้
เสียงมาเนาะความความความมีมารยาทมันนอน
ไม่ไหนก็ไปไปไม่ชอบเลยพวกกระเทย
โอ้ยอีดอกไปงานศพแม่มึงไงอีโง่ถามมาได้เป็นนอก
เฮียกูชอบกูชอบกูชอบกูตามพี่ดีนะกูชอบไอ้เหี้ยหนึ่งลุมสิบหนึ่งลุมสิบ
เหี้ยควายอะไรสัตว์เหี้ย
โคตรโหดโคตรโหดหนึ่งลุมสิบ
แม่อะไรนายสันดานสัตว์
เสียงเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยดอก
อุ้ยกูเหนื่อยเลยเดินตามแล้ว
ไปฉันต่ำสัตว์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 ควายควายกะหรี่กะหรี่กระเทยกระเทย
พ่อสิกระเทยพ่อสีดอกตีตายอ่ะอีเหี้ยโอ้ยมึงกับบ้านนอกไปด่าเขาอีดอก
ใครเลือกเสือกก่อนแล้วเสือกไว้เสือกไว้
กูรักรถทัวร์กูรักรถทัวร์
อะไรมารยาทไม่มีอ่ะเหี้ยบ้านพ่อมคนแม่คนพ่อมก่อนไปสัตว์มารยาทชั้นต่ำอย่ามารยาทเกรดเอไอ้สัตว์
สวยสวยพี่ชายไอดอลไอดอลเลยว่ะ
กูไม่ไหวแล้วขอกินน้ำก่อน
จะกระจี้มากเลยพี่ผมชอบเฮ้ยเดี๋ยวพี่ทำไมทีมนี้มันเริ่มเยอะขึ้นวะ
ตามมาหาพ่อมึงเลยสัตว์ไปไหนก็ไปไปอย่ามาเฉลยแถวนี้เพราะจะคุยกันไปตามหาพ่อมึงดีหน้าก็ขาวจ้วยอีดอกแต่งตัวก็ไม่จนแต่งตัวเท่ากูก่อนนะอีดอกโคบอกข้างหนึ่งซื้อบ้านข้างได้ไอ้สัตว์
ทรงนี้พวกเดียวกันวะพี่
แต่งตัวอะไรมึงเนี่ยมันนอกมันนอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มามาคนเดียว
ไม่ใช่พ่อมึงสิอีสัตว์ไปไหนก็ไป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 คุยด้วย
กลัวเลย
กูมาคนเดียวค่ะกูมาคนเดียว
โอ้ยควายมาคนเดียวแล้วทำมันเงียบแหมมาหลายคนดุมด่าคนเลยนะอีดอก
มาคนเดียวกูมาคนเดียวนะมาคนเดียว
เรื่องของกู
ยังไม่อยากคุยด้วยไง
มาคุยกับแม่มึงสิ
เอ้าเหี้ยพี่ไงแม่หนู
เหี้ยพ่อมึงอะ
เอ้าเอาหรือจะเป็นพ่อหรือจะเป็นแม่
เอาเอาเอาพ่อมึงสิอีดอก
เอาคุยด้วยไงคุยขอคุยด้วยนะ
เอาแม่มึงอะ
เสือก
คุยด้วยนะ
ไม่ต้องเสือกอย่าเสือกนึงอยากสั่นโอเคป่ะจบป่ะอีดอก
ก็อยากเสือกอะคุยด้วยได้ไหมล่ะขอ
ไอ้ไก่ส้นตีนให้ข้าไว้
เอาคุยด้วยได้ไหมล่ะขอคุยด้วยนะ
โอ้ยเสียงอยากอ้วนเลยกูไม่คุยด้วยละ
อีสานอีสานกูอ้วนขอคุยด้วยขอคุยด้วยคุยด้วยดิเอาอีบ้า
เอาไอ้เหี้ยเอาเพื่อนกูแตก
อุ้ยหวัสดีพี่เคคุยด้วยดิพี่เค
มึงจะเอาอีกสักตัวเหรอ
คุยด้วยนะพี่เคไม่สิ
นู่นไปหานู่นนี่ว่านะกลางวงเลยรถทัวร์ครับเริ่มเยอะแยะ
เอาอยากอยากคุยด้วยได้ไหมล่ะ
นะไม่ได้ไม่ได้
เอาขอขอคุยด้วยได้ไหมล่ะหนูมาคนเดียว
ใจเย็นนะใจเย็นนะผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นผมแค่จระเข้เดินตามรถทัวร์เฉยๆนะอย่าอย่าเพิ่งด่าผมนะใจเย็นนะ
เอามาคนพี่มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวมาคนเดียวเอ้ยแต่ว่าเพื่อนกูเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ
เอาหนูมาคนเดียวหรือเป็นหรือเป็นเพื่อนคะ
โอ้ยได้ทำเสียงตอนแหลดิ
กูเห็นมันหนีมาทางนี้ค่ะ
เป็นไรเงียบเลย
โอ้ไอ้เหี้ยอะไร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 มึงที่อะไร อะไรของมึง
โอ้
เหี้ยอวตารก็เพียไอ้สัตว์น่ะเหี้ยแล้วแหละสัตว์โง่เหี้ยเคอ้วนควาย
ห้องนี้ต้องเดือดว่ะ I love you เอ๊ะนี่เห็นตัวอะไรวะ อ้ายอิ่มหนำสำราญใจพอใจละเจอแต่พวกแบบนี้รู้สึกผิดแค่คนเดียวครับคนสุดท้ายไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าก็ขอโทษด้วยนะคือสังคมมันนำพาผมเลยต้องตามไปสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และกด dislike ไปพร้อมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ